สวัสดีครับพบกับเอโตโยต้าเช่นเคยครับนะฮะวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูรถนอกสถานที่กันบ้างนะครับกับงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ นะครับผมด้านหลังผมก็บูธโตโยต้าเช่นเคยครับเราจะพาท่านผู้ชมไปดูนะฮะว่ารถรุ่นไหนที่เขาสนใจนะฮะเป็นกระแสณตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นะฮะแล้วก็ด้านหลังผมนะครับก็จะเป็นในส่วนของรถยาริสนะฮะที่เขาสนใจกันค่อนข้างเยอะนะฮะขออนุญาตเปิดแมสนะครับนะฮะเนื่องจากวันนี้ผมมาคนเดียวแล้วก็พกกล้องมานะฮะก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลพอสมควรนะครับวันนี้ผมได้เจอกับพี่ต้อมนะครับก็เป็นในส่วนของข้อมูลของตัวยาริส จีอาร์ตัวนี้ใช่ไหมครับพี่ต้อม
ก็จะเป็น ก็จะเป็น Product Expert นะครับวันนี้ก็ยืนให้ข้อมูลในส่วนของตัว
ครับพี่
จี อาร์ Yaris นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี สามสูบแต่ว่าแรงที่สุดในโลกณตอนนี้นะครับให้กำลัง
อืม เป็นยาริสที่แรงที่สุดในโลกแล้ว
ใช่ตอนนี้ต้องบอกว่าให้กำลังแรงม้าถึง สองร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตรครับอัตราเร่งเนี่ยเรียกว่า
ใช่ครับ
ศูนย์ถึง ร้อยเนี่ย ห้าจุดห้า วินาที
ครับ
ครับความเร็ว top speed อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โหถือว่าค่อนข้างกระแสรถเล็กๆสามสูบถือว่าแรงมากๆเลยนะครับ
อ่า ใช่ครับจริงๆว่าตัวนี้ก็ถูกถูกพัฒนาขึ้นมาจากตัวที่เราใช้แข่งตัว World Rally Championship
ครับ
นะครับก็คือตัวที่เราได้แชมป์ตัวปี สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า นะครับนะรถ
คือต้องบอกว่าเป็นตัวแข่งเลยทีเดียวใช่ไหมพี่ต้อม
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อ
สี่ล้อ
นะครับเป็น all wheel drive นะครับ
ใช่จะมีโหมดให้เลือกทั้งหมดสามโหมดใช่ไหมครับพี่
ก็ ใช่ครับจะมี normal mode นะครับ sport mode แล้วก็ตัว track นะครับ
อ๋อ
ทั้งสามโหมดเนี่ยก็จะแบ่งกำลังขับไม่เหมือนกันนะครับถ้าเราใช้
ครับผม
normal mode เนี่ยก็จะแบ่งกำลังไปที่ล้อหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ล้อหลัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
sport mode จะเป็นล้อหลัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ล้อหน้า สามสิบเปอร์เซ็นต์และในส่วนของ track mode นะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งหน้าหลังนะครับแบ่งกำลัง
อ๋อมีทั้งตัว track mode ก็คือเอาไปแข่งได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องบอกว่าเป็นเส้นทางที่เป็นแรลลี่สักนิดหนึ่ง
ครับ
นะนะครับที่ที่เราใช้ขับก็คือแบ่งกำลัง ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืมอันนี้ถ้าเกิดว่าคนที่เขาสนใจนะฮะอย่างจองก็คือจองในช่องทางไหนครับพี่ต้อม
นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเราเราให้เอ่อเขาเรียกว่า เอ่อจองสิทธิ์ก่อน
ครับ
จองสิทธิ์ในการจองรถอีกทีหนึ่งเพราะว่าต้องบอกว่าจริงตัวนี้คือรถจะมีจำนวนค่อนข้างจำกัดนะครับในในในประเทศไทยนะครับก็ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของ
ครับ
Toyota ก็ได้หรือว่าจะลงทะเบียนผ่านน้องที่เป็น brand am ตรงที่ยืนตรงด้านหน้าบูธนี้ก็ได้ถ้าใครมา
เข้าไป ตามโชว์รูมทั่วไปได้ไหมครับ
เอ่ ตามโชว์รูมช่วงนี้ผมยังไม่แน่ใจครับว่าว่าว่าทางทาง dealer เนี่ยเขาเขา ให้ให้จองสิทธิ์กับตัวนี้ไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้รถต้องบอกว่าเป็นรถพิเศษจริงๆค่อนข้างจะจำกัดนะครับอย่างการรถที่จอดด้านหลังนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่า limited edition นะมีคันเดียวแล้วก็คันแรกในประเทศไทยเลยนะครับ
ใช่ มีแค่ประมาณหกร้อยคันทั่วโลกนะฮะ
เอ่อทั่วโลกใช่ไหมครับทั่วโลกเนี่ย ที่ผมได้ยินมาคร่าวๆคือประมาณ สองหมื่นห้าพัน คัน ทั่วโลกแต่ว่าสิทธิ์ในไทยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าได้กี่คันแต่แต่ว่าบอกว่าจำนวนเนี่ยไม่ถึงน่าจะไม่ถึงร้อยคัน
อ๋อ ครับผม
นะต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็น rare item จริงๆอ่า
ใช่ก็คือคนที่ชอบเอ่อความแรงแล้วก็อยากจะเก็บเป็น rare item แล้วก็ไม่เหมือนใครเนี่ยต้องเก็บไว้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับจริงๆแล้วว่าตัวนี้คือราคาไม่สูงเลยครับราคาเนี่ยคือประมาณนะครับไม่เกิน สองจุดเจ็ด ล้านบาทโดยประมาณ
ประมาณสองล้านเจ็ดนั่นเองนะฮะ
ใช่ครับโดยประมาณ
ก็คนที่ชอบรถโตโยต้าอาจจะเก็บไว้เป็นคอลเลกชัน rare item ที่ไม่เหมือนใครเก็บไว้
จะขับก็ได้หรือว่าเราจะเก็บสะสมก็ก็ก็ดีนะครับถือว่าถือว่าค่อนข้างคุ้มในการในการซื้อซื้อรถคันนี้นะครับ
ใช่ อยากจะเก็บไว้หรืออยากจะมาดูข้อมูลเนี่ยก็แนะนำเข้ามาดูที่ บูธโตโยต้า
เปิดจนถึงวันที่สิบสามก็อีกสองวันสุดท้ายแล้วนะจริงๆแล้วก็ใครใครมีเวลาก็
ใช่
มาเดินมาเยี่ยมชมที่บูธโตโยต้าได้เลยนะครับเราจะมีตัวของเจ้าหน้าที่ที่เป็น Product Expert นะครับแล้วก็ตัวน้องที่เป็น brand am เนี่ยคอยให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถ จี อาร์ คันนี้อยู่แล้วนะครับจี
ครับผม
อาร์ Yaris คันนี้อยู่แล้ว
ได้นะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตขอบคุณพี่ต้อมมากนะฮะเดี๋ยวก็จะมีภาพสวยๆให้กับทุกผู้ชมได้กันด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าภาพสวยๆภายในภายนอกของรถ
ครับ
จี อาร์ เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
Shall we begin?
Let's begin now. Let's begin now.